ผมบอกก่อนว่าเกรดเต็นท์ที่นี่ up level ได้นะครับ มีซูเปอร์ไซย่า ไม่ใช่ซูเปอร์พยาธิ <laughs> ซูเปอร์ไซย่าถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยวัยรุ่นจะรู้เลยครับว่าซูเปอร์ไซย่าคืออะไร คือเบ่งได้อีกนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 56,000 บาท เราขายอยู่แค่ 419,000 บาทนะครับ บอกก่อนเลยว่าเกรดเต็นท์ที่นี่ super prefer ฉะนั้นเวลาเบ่งเบ่งได้เต็มที่ครับ ประมาณว่าซูเปอร์ไซย่าร่างสอง
อันนี้เรากำลังคุยเรื่องรถปะคะ
การ์ตูน <laughs>
อ๋อ ไม่ใช่แล้วนอกเรื่องตลอด
อ๋อเหรอโอเค สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ผมอ๋อง Jaxx Auto Trade ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ ปลายฝนต้นหนาวแล้ว มาเจอกับคลิปรีวิว MPV ทีละ 3 คันนะผมบอกก่อนนะ คลิปนี้จะเป็น 3 คันแรก แล้วก็คลิปต่อไปจะเป็น 3 คันหลังก็คืออยู่ช็อตนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวชุดนี้กันก่อนนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง Jaxx Auto ด้วยนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0892443500 Line @JaxxAuto นะครับ วันนี้มีลูกค้ามาดู Camry ที่เรารีวิวกันไว้นะครับ อะไรนะ EP ที่แล้ว รีวิวรถซิ่งขิงรถบ้านนะครับ โปรโมชั่นตอนนี้นะครับแจ้งก่อนเลย เยอะเหมือนเดิมนะครับกับ โปร 11 เดือน 11 เดือนคนโสดอ่ะก็ต้องอย่างเงี้ยก็ต้องแถมอ่ะนะครับกรอบรูปทองคำนะครับจากร้านทองชั้นนำ1อย่างแล้วนะครับ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงอีกอย่างที่ 2 กล้องบันทึกหน้า Full HD อย่างที่ 3 ขัดเคลือบแก้ว 4 คูปองเติมน้ำมัน 1,000 บาท 5 ตอนนี้น้ำมันกำลังแพงด้วยต้องเติม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรอง 6 7 พรมเข้ารูป 8 ค่าแรงตลอดอายุการใช้งานนะครับ 9 Gift Voucher Amazon หรือ Amazon นะครับเป็นร้านกาแฟนะครับอีก 500 บาทให้บอกก่อนเลยว่าเต็มที่แต่ต้องแจ้งก่อนนะครับของแถมเงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทและ ธนาคารผู้กำหนดรวมทั้งดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ต่อปีผ่อนนานสูงสุด 84 งวด 0% นาน 6 เดือนนะ อย่าลืม รถสวยบอกสวย ไม่สวยบอกไม่สวยต้อง Jaxx Auto Trade ไปเจอกัน 3 คันแรกก่อนเลยดีกว่าคุณตากล้องไป
ไปค่ะ
3 คันแรกเลยเป็น Ertiga GL คุณตากล้องครับผมลืมอะไรสักอย่างอะ
ลืมอะไรอะคะ
ลืมใส่แมส ไม่หรอกไม่ใส่แมสเพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจำหน้าไม่ได้
เอาเหรอจ๊ะ ช่วงนี้หน้าใสเนาะ
วันนี้ถ่ายกับคุณตากล้องตัวสั้น ปกติจะถ่ายกับน้องทอลลี่ วันนี้น้องทอลลี่หยุด แล้วเราต้องรีบแข่งกับเวลาเพราะว่าเมฆฝนกำลังมาอีกแล้ว ใช่ไหมคุณตากล้องดูดิ ถ่ายดูดิ ทำไมเราช่องเจอช่วงนี้
ตลอด
ฝนฟ้าตกไปฝนต้นหนาวนะครับ อย่าลืม รักษาสุขภาพกันด้วยโควิดระบาด ถึงแม้จะเปิดประเทศแล้วโควิดเริ่มเบาบางลง ความปลอดภัยดีที่สุดครับ Ertiga 1.4 GL ปี 16.16 เกียร์ออโต้ไม่แสนกลางๆ เดี๋ยวเข้าไปดูว่าเท่าไหร่นะครับ ป้ายแดงขายอยู่ 639,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ 380,000 ขายอยู่ 299 รถเดิ้มๆ
โอ
รถเดิมๆ fog lamp มีให้ด้วยนะครับ ไฟเป็นฮาโลเจนให้เรียบร้อยแล้วกระจังหน้าโครเมียมให้ อันนี้ต้องรีบใช่ไหม
นะคะ
ถ้าฝนมา นี่สวยๆเลย นี่ครับดูหัวน็อตสวยๆ นะเนี่ยดูเลยตรงแก้มก็สวย แต่แก้มคุณตากล้องใหญ่ไปใช้ไม่ได้
อุ๊ยช่วงนี้หนูเล็กแล้ว
ได้ข่าวว่าเมื่อกี้ได้ชานมไหมอะท่าน <laughs>
คงไม่อ้วนเท่าไหร่หรอกนะ
อย่าบ่นให้ได้ยินนะครับ ตอนนี้คุณตากล้องตัวสั้นเราแขนเท่าขาแล้วครับ
ไม่ใช่
<laughs> ส่วนขาเท่าอะไรก็ไม่คิดเอาเอง <laughs> โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูในห้องโดยสารกันดีกว่าป่ะ ไม่อยู่ที่ 155,632 นะครับ แต่ก็จะขยับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ไหน
ในกรณีลูกค้ามาดูเยอะๆ นี่เลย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 
ขอดูซิอ่าโอเค
อันนี้เบรกมือนะ อันนี้เบรกมือนะดึงเบรกมือลงได้เห็นไหม ตัวพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยทั่วไป ตัวนี้ไม่มีแอร์แบ็กให้เพราะมันตัว GL ล้นๆนะครับ แล้วก็ปรับได้ นะ ปรับได้ขึ้นลงนะครับ ทั่วไปมีวิทยุ CD แอร์เป็นหมุนมือนะครับ มี USB ให้ตรงนี้ Power Outlet มีให้ตรงนี้ให้นะครับ นี่ต้องเปิดอย่างนี้มันจะได้เย็น เกียร์ออโต้ทำเป็น PRND 2L นะครับ อย่าไปถามว่ามีกล้องไหม เพราะว่าจอยังเป็นตัวปกติอยู่ นะครับ เดี๋ยว power นี่ นะครับเบาะหนังหุ้มหนังแล้วก็แอร์เป็น มีแอร์บนตรงช่องหลังนะครับ แอร์เพดานให้นะครับ สบายๆ เย็นถึงคนหลังเลยแน่นอนนะครับ
จริงๆสีภายในเขาสวยนะคะดูหรูดีเนาะ
สีเบจ สีเบจใช่ ราคาอีกรอบหนึ่ง ตั้งขายอยู่ 299 จัดไฟแนนซ์ได้ 380,000 ป้ายแดงขายอยู่ 639 นะครับ เราขายอยู่ 399 นะครับ เดี๋ยวไปเจอกับแบรนด์หลักบ้าง toyota กันดีกว่าป่ะ เมื่อกี้ตัวเริ่มต้น อันนี้แบรนด์หลักตัวท็อปเป็น Avanza นะครับ 1.5 G เกียร์ออโต้ปี 16.17 อันนี้ไมล์น้อยจริง เคยพูดอยู่ทุกคลิปแล้วนะครับว่า ไมล์เยอะขายแบบไมล์เยอะ ไมล์น้อยๆก็ขายแบบไมล์น้อยๆตัวนี้ไมล์อยู่เท่าไหร่ น้อยเท่าไหร่ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับ ป้ายแดงขายอยู่ 679,000 จัดไฟแนนซ์ได้ 433,000 ผมบอกก่อนว่าเกรดเต็นท์ที่นี่ up level ได้นะครับ มีซูเปอร์ไซย่า ไม่ใช่ซูเปอร์พยาธิ <laughs> ซูเปอร์ไซย่าถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยวัยรุ่นจะรู้เลยครับว่าซูเปอร์ไซย่าคืออะไร คือเบ่งได้อีกนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 56,000 บาท เราขายอยู่แค่ 419,000 บาทนะครับ บอกก่อนเลยว่าเกรดเต็นท์ที่นี่ super prefer ฉะนั้นเวลาเบ่งเบ่งได้เต็มที่ครับ ประมาณว่าซูเปอร์ไซย่าร่างสอง
อันนี้เรากำลังคุยเรื่องรถปะคะ
การ์ตูน <laughs>
อ๋อ ไม่ใช่แล้วนอกเรื่องตลอด
อ๋อเหรอโอเค พาไปทัวร์ไง ตัวนี้ไฟเป็นฮาโลเจนทั่วไปนะครับ เป็นไฟหลอดอยู่ แล้วก็มี fog lamp ให้ กระจังหน้าออกแนวเริ่ม ทันสมัยขึ้นต้องบอกก่อนถ้าเทียบกับตัว gen ที่แล้วของ Avanza จะดูแบบ ป้อมๆหน่อย แต่อันนี้จะดูสวยขึ้นนะครับ ดูมีลวดลายดูทรวดทรงดูดีนะครับ กระจังหน้ามาดูด้านในห้องโดยสารไอห้องเครื่องดิ เราจะโดยสารในห้องนี้ไม่ได้ กูไม่ได้รีวิวนานกูหลุดไปแล้ว <laughs> หรือว่ากูเร่งก็ฝนจะตกวะเนี่ย โอเค สวยมากบอกก่อนเลย เพราะที่นี่รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยต้อง Jaxx Auto Trade นะครับ เบอร์โทรติดต่อ 089 244 3500 Line @JaxxAuto นะครับ ดูห้องโดยสารข้างในกันดีกว่า ไป ต่อมาตัวนี้เป็น Avanza ก็เมื่อกี้รีวิว Avanza อยู่ โอเค
หุยพี่อ๋องค่ะหนูชอบกลิ่นเขาอะ
ทำไมกินไม่
สดชื่นใช่
ไม่ก่อนเลย 61,447 โล ปีนี้ 16 17 18 19 20 2 1 6 ปีนะครับ เพราะคันนี้มันรถปี 16.17 ตีไว้เลย เหลือๆเลย ไม่หมื่นโล ปีละหมื่นโลนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้นะครับ ด้านข้างก็มี แอร์แบ็กให้ นี่เลย
อ่าโอเค
วิทยุเป็น CD USB และ AUX ให้มี Passenger Seat ให้นะครับ แอร์เป็นหมุนมือ เกียร์ออโต้ PRND 3 นะครับ D แล้วก็มา D 3 แล้วก็ 2 แล้วก็ L นะครับ บอกก่อน เบรกมือทั่วไปเบาะผ้าให้นะครับ แอร์หลังมีให้เบาะหลังพับ เรียบเรียบยาวๆเลยนะครับ ไว้ขนของเป็นสนามเด็กเล่นก็ได้ นะจ๊ะ เป็นไง
อ่า
ราคา 419,000 จัดไฟแนนซ์ได้ตั้งแต่ 433,000 จนถึง 506,000 ในกรณีลูกค้าเครดิตดีนะครับ ฉะนั้นคำว่าออกรถ0 บาทหรือฟรีดาวน์มีจริง ๆ นะครับ ป้ายแดงขายอยู่ 679 ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปเจอกับ Honda กันบ้างไป ต่อมาเมื่อกี้ Toyota ก็ต้องมี
อ่า
Honda นะครับตัวนี้เป็น
รู้แล้ว
Mobilio 1.5V ตัว ถ้าเป็นเทียบของในสาย Honda ก็คือตัวรองท็อปนะครับ ปี 15.15 เกียร์ออโต้ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวเข้าไปดูเหมือนกัน ป้ายแดงขายอยู่ 682,000 จัดไฟแนนซ์ได้ 439,000 เบ่งได้ 513,000 บาท เราขายอยู่แค่ 419,000 บาท บอกก่อนนะครับ โปร 11 เดือน 11 สำหรับคนโสดและไม่โสดนะ เราแจกเลยกรอบรูปทองคำมงคลจากร้านทองชั้นนำนะครับ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง กล้องบันทึกหน้า Full HD ขัดเคลือบแก้วให้ คูปองน้ำมัน 1,000 บาท เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองให้ กรมเข้ารูปค่าแรงช่างตลอดอายุการใช้งานให้ สุดท้ายคือ gift voucher ของ Amazon หรือ Amazon 500 บาทอีกนะครับ มา สวยนะบอกก่อนเลย Mobilio โอเค ตัวนี้ก็เป็นไฟหลอดไส้เหมือนกันนะฮะโลเจนนะ ตัวนี้จะไม่มี fog lamp ให้ ต้องบอกก่อนตัวรอง
อืมไม่มี
ถ้าเป็นตัวท็อปจะมีให้นะครับ ชอบเป็นไง รถสวยจริงๆ เพราะว่าเต็นท์นี้ รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยต้อง Jaxx Auto Trade นะครับ เป็นไงสวยไหมคุณตากล้องตัวสั้น
หนูว่าสวยอยู่แล้วแหละค่ะพี่อ๋อง
เหมือนผมกำลังเร่งความเร็วจนลืมคุยลืมเล่นเนาะ
ไม่ต้องเล่นก็ได้สาระให้ลูกค้าไปเลยเต็มเต็ม
จะเอาสาระเลวหรือสาระแน <laughs> โอเค เข้าไปดูในห้องโดยสารกันดีกว่าป่ะ คันนี้ Mobilio นะครับ ไมล์อยู่ที่ 102,410 โลนะครับพวงมาลัยตัวนี้ก็จะมี Airbag ให้ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Airbag วิทยุ CD หรือเปล่าวะ เดี๋ยวก่อน อ้าว ตัวนี้ไม่มี CD จ้า ตัวนี้เป็น AUX มี AUX ให้ USB มีให้ นะครับ แอร์เป็นหมุนมือ ตัวใหญ่ๆ ด้านล่างก็จะเป็น USB ให้นะครับ เอ้ย ตัว power outlet ให้
Power Outlet
เกียร์เป็น P R N D S แล้วก็ L นะครับ ตามสไตล์ของ Honda แล้วแต่เป็นมือทั่วไป ตัวนี้เบาะหนังมาแล้วนะ บอกก่อนสีเบจ ก็จะดูอย่างที่คุณตากล้องตัวสั้นบอกว่าดูหรูหรา แอร์บนเหมือนกัน นะครับ สบายสบาย ราคานะครับอยู่ที่ 419,000 บาทเท่ากับ Toyota Avanza นะครับผม ตัวนี้ปี 15.15 ตัวนั้นปี 16.17 แล้วก็ Ertiga GL ปี 16 เหมือนกัน แต่ราคาก็จะต่างกันแบรนด์หลักแบรนด์รองเนอะ ตอนนี้ต้องบอกก่อนนะครับ อย่างที่บอกนะครับ รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยต้อง Jaxx Auto Trade ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ต่อปีผ่อนนานสูงสุด 84 งวด 0% นาน 6 เดือน เบอร์โทรติดต่อนะครับ 089 244 3500 Line @JaxAuto นะครับ วันนี้นะครับจบเร็วเพราะว่าฝนกำลังมาต้องทำอีกคลิปหนึ่งอย่างเร็วเลย ต้องขอบคุณผู้ใหญ่บ้านต๊อดต่อเรานะครับ น้องเบียร์น้องน็อต น้องปะน้องตื้นเรานะครับ ที่มาช่วยจัดรถ คลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีคุณตากล้องตัวสั้นของเราเลยนะครับผม เพราะว่าน้องทอลลี่เราหยุดนะครับ วันนี้ผมออง JAXX AUTO TRADE ลาไปแล้วครับผมอย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe ที่ช่อง JAXX Auto ด้วย สวัสดีครับ